นักปฏิบัติเนี่ย เวลาปฏิบัติเจริญสติปัฏฐานสี่จะบัพพะไหนก็ช่าง นะย่อมจะประสบมาร มารในหลักการนี้ก็แบ่งเป็นกิเลสมารขันธมารเทวบุตรมารอภิสังขารมารมัจจุมาร ไอ้กิเลสมารก็คือว่าเราเวลาเราเจริญสติปัฏฐานสี่ไปปฏิบัติไปดูลมหายใจไปหรืออะไรเนี่ยนะมันก็เกิดนะอารมณ์ราคะที่เคยผ่านมามันก็ขึ้นมาหมด นะ นะโทสะก็ขึ้นมาที่เคยประสบโมหะความหลง ของสติเนี่ยก็ขึ้นมานะ จิตใจหดหู่กิเลสมารขันธมารพอนั่งมั่งนั่งนั่งนั่งไปโอ้ยปวดแข้งปวดขาปวดเข่าปวดหลังปวดอะไรไม่ไหวละ แต่ถ้าเราสู้ไหวนะเราพูดไอ้พวกกิเลสมารไหวมันจะเข้าไปสู่ขันธมารเราสู้ขันธมารไหวเพราะแล้วกำหนดสติสัมปชัญญะผ่านไปได้มันจะเข้าสู่ความละเอียดแล้วไปเจอเทวบุตรมารแล้วตอนเนี้ย นะไอ้เทวบุตรมารนี่มันก็ตลกดีเหมือนกันสมัยบวชใหม่ๆเนี่ยพระที่บวชด้วยกันมาจากสมุทรปราการก็บวชใหม่เหมือนกันเนี่ย พอท่านปฏิบัติไปได้วันสองวันเนี่ยแหมท่านเห็นนิมิตแล้วเออเราปฏิบัติแล้วทำไมเราจะได้อย่างเขามั่งเนาะ โอ้โห มันคนวิเศษเราก็อยากได้อย่างเขา ก็บอกนั่งๆไปแล้วก็ไอ้เทวดามาบอกว่าท่านฝนจะตกแล้วตากจีวรแล้วรีบลุกพรวดมาที่ไหนได้ <laughs> ฝนก็ไม่ตกจีวรก็ไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยไอ้พวกเทวบุตรมารมันมาขวางกั้น ส่วนอภิสังขารมารพอพอปฏิบัติไปพออารมณ์ดีเขาหน่อยนะโอ้โหเกิดบุญบุญญาภิสังขาร นะปรุงแต่งในบุญเลยจะไปชวนญาติโยมมาโน่นไอ้นี่นะ นะหรือว่าเกิดกรรมมาเลยถ้าเคยทุบหัวปลาขึ้นมาเวลาปฏิบัติไปปวดหัวเงี้ย นะไอ้พวกบาปนี่มันมาเลยล่ะ นะพอปฏิบัติไปแล้วฌานสมาธิมาเลยเห็นองค์พระเห็นดวงแก้วเห็นอะไรต่อมีอะไร นะเห็นนิมิตนะสว่างไสวอะไรเนี่ยมันทำให้เราหลงไปหมดอะนะอภิสังขารมาเนี่ย พอเราปฏิบัติผ่านนี้ได้ได้จนจิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยไอ้มัจจุมารมันมาแล้ว นะความตายมันมาแล้วถ้าเรามั่นคงในธรรมะที่เราปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนเราระลึกนึกถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วเรายอมสละชีวิตเกาะเลยเพราะตอนนั้นมันจะทำได้เพราะอารมณ์จิตมันเบาตัวเบามากเลยแล้วคมชัดมากเรายอมตายเลยมันก็จะผ่าน ผ่านมัจจุมารได้เราถึงจะได้เจอ เจอธรรมะของพระพุทธเจ้าเห็นทุกข์เกิดขึ้นทุกข์ตั้งอยู่ทุกข์ดับไป นะในขั้นต้น